หารที่ควรงด อาหารที่ควรทาน 2 อย่างเท่านั้นค่ะ อาหารต้องห้ามหลังทำศัลยกรรมบอกเลยว่าเยอะมากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆมีแค่ 2 อย่างเท่านั้นค่ะ 1 คืออาหารที่โซเดียมสูงค่ะ เพราะว่าปริมาณโซเดียมที่สูงก็คือจะทำให้บวมนานนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาห้ามกันเนาะพวกของหมักดองอาหารรสจัดของเค็มๆหลักการก็คือถ้าโซเดียมสูงควรงดไปก่อนค่ะ อย่างที่ 2 ก็คืออาหารที่ไม่สะอาดนะคะ เพราะว่าการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดเนี่ยอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ แล้วถ้ามีการติดเชื้อในกระแสเลือด มันก็อาจจะทำให้เชื้อโรคไปในตำแหน่งที่มีการทำศัลยกรรมได้ค่ะ ดังนั้นอาหารสุกๆดิบๆหรืออะไรใดๆที่ไม่สะอาดค่ะ ก็คือระมัดระวังเรื่องความสะอาดให้ดีค่ะ อาหารที่จะช่วยฟื้นฟูหลังการทำศัลยกรรมนะคะ ก็คืออาหารกลุ่มโปรตีนค่ะ เพราะว่าโปรตีนจะช่วยในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมเนื้อเยื่อนะคะ โปรตีนคุณภาพดีอย่างเช่นเนื้อไก่เนื้อปลาสามารถทานได้เลยค่ะ นอกจากนั้นพวกวิตามินแล้วก็แร่ธาตุบางอย่างนะคะ มีคุณสมบัติในการช่วยลดการอักเสบแล้วก็ฟื้นฟูเนื้อเยื่อค่ะ ยกตัวอย่างเช่นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E หรือว่าสารสกัดจากใบบัวบกค่ะ อย่างที่เราจะเคยได้ยินกันนะคะว่าหลังทำศัลยกรรมที่เกาหลีเขาจะฮิตมากให้ทานน้ำฟักทองกันเยอะๆ เพราะว่ามีส่วนผสมของวิตามิน A ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังนะคะ ถ้าทานปริมาณที่เยอะมากจนเกินไป บางคนอาจจะสังเกตได้เลยว่าหน้าเหลืองมือเหลืองนะคะ เอาแต่พอเหมาะพอค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะ ไอเทมฮิตของคนไทยเราในน้ำมะพร้าวมีวิตามินซี ดังนั้นมีคุณสมบัติในการช่วยในการลดการอักเสบแล้วก็ลดบวมได้ด้วยค่ะ หลังผ่าตัดในช่วง 2-4 สัปดาห์แรกนะคะ เป็นช่วงที่ควรที่จะมีการดูแลร่างกายเราเป็นพิเศษค่ะ ดังนั้นอาหารที่ควรงด อาหารที่ควรทานก็ขอเน้นๆในช่วง 2-4 สัปดาห์แรกหลังผ่าตัดค่ะ